โอ้ยพับนอกเต็ม
อย่านะอย่านะ
ตีโอ้ มา ลูกตามลูกอะไรขอโทษขอโพยกันได้ครับ
เจมส์ลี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 
เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงทีมงานทีมเชียร์เจมส์ลีนะเพราะผมนั่งอยู่ใกล้เขานะโอ้ย โอ้โห ขวาตรงหงายท้องไปเลยเพื่อน เอาละครับยุคใหม่กับยุคเก่า
รู้อะไรวะ
50,000
โอ้โห50,000
เอาละครับ เสียงของทีมงานเจมส์ลีจะปลุกเจมส์ลีขึ้นมาได้หรือเปล่า พี่ครับบังคนข้างหลังบังเพื่อนบังเพื่อน นั่งหน่อยนั่งนั่ง ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยยังไม่จบ4 นาที4 นาที
เจมส์ลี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 
เจมส์
เจมส์สเตย์เจมส์สเตย์ เจมส์สเตย์
โยนเข่านะ
เจมส์เหมือนที่เคยซ้อมนี่ เจมส์ลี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  เจม
ฟังเสียงบรรยากาศไปนะครับคู่นี้ผมจะเงียบ
เจมหาจังหวะสองเจมเพื่อนจังหวะสอง เจมจังหวะสองเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่
เจมสู้ไว้ เจมสู้ไว้เพื่อน
เจมสู้เจมสู้ เจมส์ลีเจมส์ลีเจมส์ลี
พลังเขาเหลือจริงๆอ่ะเหยินโจ๊กเกอร์นะครับ ถือว่าเต็มที่แล้ว
แล้ว